หนุ่ม แท่ง พาเที่ยว วัดบางพลีน้อย ชิมอาหารไทยรสเด็ด สัปดาห์นี้รายการ หนุ่ม แท่งอารามทัวร์กับสองพิธีกรหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะและแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพาไป วัดบางพลีน้อยกราบขอพรองค์พญาวานรศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองสมุทรปราการ และกราบหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธจุดแรกที่มาถึงที่นี่ ห้ามพลาดคือวิหารพญาวานรเพื่อกราบขอพรองค์พญาวานรให้ปกปักรักษาซึ่งสามารถขอพรกันได้ทุกเรื่อง แต่ที่นิยมกันคือนำโฉนดที่ดินมาฝากพญาวานรขาย เชื่อกันว่าจะขายได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นไปไหว้พระประธานในอุโบสถ พร้อมพูดคุยถึงประวัติของวัดซึ่งมีหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธพระเกจิดังแห่งเมืองปากน้ำเป็นเจ้าอาวาส ที่ทุกงานพุทธาภิเษกจะต้องนิมนต์ท่านไปร่วมงาน แล้วไปชมความสวยงามของวิหารบูรพาจารย์ วิหารพ่อทองแม่ฝน ซึ่งมาที่วัดแห่งนี้ทั้งทีหนุ่ม แท่งพลาดไม่ได้กับวัตถุมงคลของวัดบางพลีน้อย นั่นคือพญาวานรไม้แกะ หรือพญาวานรสั่งได้ ตามคำกล่าวของลูกศิษย์ลูกหาที่ได้บูชาสุดยอดเครื่องรางนี้ ซึ่งเป็นพญาวานรแกะด้วยไม้จากมือหลวงพ่ออนันต์ ถือเป็นของหายากที่ลูกศิษย์ต่างหวงแหน พุทธคุณเด่นทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายปิดท้ายกับร้านครัวคุณนอร้านอาหารไทยรสเด็ดย่านบางนาตราด บรรยากาศร่มรื่นริมคลองที่มีโซนให้เลือกนั่งหลากหลาย หนุ่ม แท่งเผยถึงความประทับใจในวันนี้ว่า หลวงพ่ออนันต์วิสุทโธเป็นอีกหนึ่งเกจิชื่อดังของเมืองสมุทรปราการ ที่หนุ่ม แท่งบอกได้เลยว่าต้องมากราบท่านให้ได้ และยังได้มากราบองค์พญาวานรศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ห้ามพลาดเลยครับ ไปเที่ยวพร้อมกับหนุ่ม แท่งในรายการ หนุ่ม แท่งอารามทัวร์ วันเสาร์ที่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 13 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CH7HD และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆ ได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7HD Facebook IG X YouTube และ CH7HD Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์ คงกระพันแสงสุริยะ ชื่อเล่น หนุ่ม เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2516 51 ปี เป็นนักแสดงพิธีกรชาวไทย พิธีกรรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน บางอ้อ แฟ้มสืบสวน ล่าเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ ล่าท้าแปลก ย้อนรอย สืบ จารึกไว้ในแผ่นดิน พื้นที่สีแดง ละครหลอนเดอะซีรีส์และผลงานเพลงมากมายในสังกัดแก โรมมี่กับวงพลพรรครักเอยปี 2547 และเคยมีผลงานเพลงของตัวเองมาชุดหนึ่งด้วยในปี ศ. 2538 สังกัดสโตนเอนเตอร์เทนเมนต์ ชื่อชุดหนุ่มคงกระพันมีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคือบาทเดียวและจากนี้และตลอดไปมีผลงานอินดี้อีกหนึ่งชุดมีชื่อว่า Slash มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคืออย่างช้างช่องว่างระหว่างดวงดาวศักดิ์สิทธิ์แท่งทองชื่อเล่นหน่อย แต่นิยมเรียกนามแฝงว่าแท่ง เป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรชาวไทย มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ รักแท้บทที่หนึ่งละครเรื่องเพื่อเธอ อยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า ละครซิทคอมสามหนุ่มสามมุมและละครหลังข่าวอีกหลายเรื่อง รวมถึงซิทคอมเรื่องบางรักซอย